สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับที่ 17 นะครับ เราจะมาแนะนำตัวล้อของ BOOMRACING นะครับ เป็นล้อแบบกระทะนะครับ นี่เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นล้อแบบแคบนะครับ BOOMRACING เนี่ยจะมีล้อแบบแคบกับแบบกว้างนะครับ ก็อันนี้เป็นล้อกระทะเดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ ข้างหลังสีดำนะ ข้างหน้าจะเป็นสีเงินนะครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบรถสไตล์คลาสสิกนะครับ ก็จัดได้เลย เพราะว่าอันนี้สามารถที่จะ ทำได้2รูปแบบนะครับ2ความลึกนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่เป็น มาจากโรงงานนะครับ อันนี้แบบกลับด้านนะครับ ก็จะลึกแบบนี้นะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่ารายละเอียดมันเป็นไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในล้อ1ชุดเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะครับ ก็จะมี อันนี้ไว้ก่อน ก็จะมีล้อกระทะในชุดจะมีแบบนี้มาให้2วงนะครับ แล้วก็จะมีตัว M4 ตัวล็อกนัทนะครับ2อัน แล้วก็ตัวไขตรงกลาง เพราะว่า ฝาของบูมตรงนี้ มันจะแคบนะครับตรงนี้มันจะแคบ เพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวเครื่องมือของเขานะครับ เขามีมาให้ด้วยนะครับ ถ้าซื้อเองก็ หลายบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้มีมาให้ในชุดเลยนะครับ ก็ของมันก็จะมี 1 ชิ้นนะครับ 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้น 5 ชิ้น 6 ชิ้นนะครับ นี้น็อตขนาด M2x10 นะครับ มีมาให้10ตัวนะครับ ก็คือล้อหนึ่งมีให้5อันนะครับ ไม่มีสแปร์มานะครับ โดยปกติเวลาเราใส่ก็ ที่โรงงานใส่มาก็ใส่มาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนนะ ก็เวลาใส่ก็วางอันนี้1อัน แล้วก็วางอันนี้นะครับ อันนี้มีข้อควรระวังก็คือถ้าเราใส่ถ้าเราไม่ได้เล็งดีๆเนี่ย รูมันจะเหลื่อมนะครับ บางทีแบบใส่แล้วมันรูมันจะเหลื่อมอย่างเงี้ย นะมันไม่ตรง ถ้าเกิดว่าเราก็ต้องเล็งดีๆก่อนให้มันแบบรูมันมองแล้วมันทะลุไปมันจะสวยกว่านะฮะนี่อย่างนี้ทะลุ ถ้าแบบว่าเหลื่อมๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะไม่สวยนะครับ ดูออกนะ ก็อันดับแรกก็ใส่นี้เข้าไปก่อน ถ้าเกิดเราจะใส่แบบปกตินะครับ แล้วก็วางอันนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็เล็งก่อนนะครับ เล็งเลือกรูให้มัน ให้ดูแล้วมันกลมที่สุดนะครับ ให้มองทะลุหลังไม่มีสีดำมันเหลื่อมนะ อันนี้ตรงแล้วนะครับ พอตรงเสร็จปุ๊บก็ตัวนี้นะฮะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวมันจะเลื่อนครับ เราร้อยไว้ก่อนสักอันหนึ่ง ร้อยปุ๊บแล้วเราก็เล็งอีกทีหนึ่ง อ้าวตรงดีนะ เป็นรูตรงเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็เอาอีตัวฮับนี่นะครับฮับมี2ด้านนะครับ ตัวที่มันเป็นหกเหลี่ยมเงี้ยต้องไว้อีกด้านในนะครับ ก็คือไว้อย่างนี้ ก็อันนี้มาเสียบ ตรงนี้ นี่ดันออกมาก่อน แล้วก็ เล็งรูให้มันตรงกับรูน็อตนะครับ แล้วก็ไขก่อน ยึดไปก่อนหนึ่งตัว ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 นะครับ 1.5 ไขเข้าไปปั๊บ นี่ ก็เล็งอีกทีนะครับ ก่อนที่จะใส่ตัวที่2ของที่แท้จริงมาแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นฮับเป็นอลูนะครับแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็หมุนเข้าไปอย่างนี้ ก็จะได้1อันเรียบร้อยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ก็ตัวล้อของมันเนี่ยจะมี2แบบนะครับก็คืออันนี้เป็นแบบหน้าครับหน้าก็คือตัวฮับเนี่ยมันจะสูงขึ้นมานะครับอันนี้แบบหลังนะครับแบบหลัง ด้านหลังก็จะ ตัวฮับนี้จะแบนๆแบนลงไปนะครับอาจจะดูถ้าไม่สังเกตก็ดูไม่เห็นนะเพราะนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็สำหรับตัว ความกว้างนะครับตัวนี้มันเป็นตัวแคบนะครับเขาเรียกว่า narrow นะครับแล้วก็ สามารถที่จะกลับรถกลับด้านได้นะครับ อันนี้เป็นล้อแบบปกตินะครับดูนะฮะ ด้านซ้ายนี่ก็คืออันนี้จะแคบกว่านะครับอันนี้กว้างแค่21มิลนะครับอันนี้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะลองวัดดูว่ามันกว้างแค่ไหน อันนี้ 21.5 นะครับ 21.5 เนี่ย ดูแล้วมันก็ เห็นต่างกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูที อันนี้ 16.4 นะครับ 16.4 อันนี้ วัดด้วยเวอร์เนียของเรานะครับ 21.3 นะหรือประมาณนี้นะครับใกล้เคียง ก็ถือว่าอันนี้แคบกว่านะครับคือใส่แล้วมันก็จะ ล้อก็รีบๆนะครับก็คือรถล้อจะเข้าไปอยู่ใน body รถนะครับก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับ สำหรับคนที่ชอบแบบ การแต่งรถแบบคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านนะครับ เดี๋ยวมาดูการกลับด้านนะครับของสำหรับอีกอันอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ อันนี้วางเหมือนเดิมนะครับ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น6ชิ้นนะครับ เราก็อันนี้มาวางเหมือนเดิมแต่ว่าอันเนี้ย เราก็จะกลับให้มันลึกไปอย่างนี้ ปกติเมื่อกี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็เอานี้ออกมานะครับแล้วก็กลับด้านเป็นด้านนี้ลึกนะครับ นี่ลึก เสร็จแล้วก็อย่าลืมเล็งนะครับ เล็งก่อน2อันให้มันกลมที่สุดไม่งั้นมันจะเหลื่อมแบบนี้เลยครับนี่อันนี้ถ้าเกิดเป็นฝั่งเนี้ยเวลาเหลื่อมจะเห็นชัดเลยนะครับมันจะเหลื่อมเพราะฉะนั้นก็คือมันจะรูมันจะตรงไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าเราก็เอาให้มัน กลมให้มันมากที่สุดนะครับ ดูว่าช่องไฟมัน เท่ากันมากที่สุดแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ร้อยอันนี้ไป1อันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็ตัวดุมนี้ไว้ข้างนอกนะครับ ด้านนอกแล้วเราก็ ร้อยเลย นี่ ก็ประมาณนี้นะครับอย่างนี้เสร็จแล้วพอไขน็อตเสร็จทั้งหมดมันก็ ไขเข้าไปมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ ก็คืออันนี้ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหน้าไม่ใช่ด้านหลังด้านหน้าแต่ว่ามีออฟเซ็ต2แบบนะครับให้ดูแบบนี้นะฮะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับคนที่ชอบแต่งรถแบบคลาสสิกนะครับ ก็จะได้ล้อ 2 in 1 ในล้อเดียวเลยนะครับราคา1090นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ1090นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตล้อของ BOOMRACING แบบคลาสสิกนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อสาระความรู้นะครับเรามี4ช่องทางที่ให้ติดตามนะก็มี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์ของเรานะครับ เว็บไซต์แล้วก็มีสินค้าต่างๆเราก็จะพยายามแปลเป็นไทยให้หมดโดยเร็วนะครับขอบคุณมากนะครับใช้ชื่อเดียวกันก็คือ RC Scale Thailand นะครับ4ช่องทางติดตามชมกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ